แต่ครับเดี๋ยวเราต้องไปอีกเพลงหนึ่งแล้วครับ เพลงต่อไปเดี๋ยวเต้นขอโทรหาคนรักของเต้นหน่อยนะครับ ไม่รู้ว่าเขาอยู่ที่นี่หรือเปล่าเดี๋ยวลองกดเบอร์หาเขาดูนะครับ อยู่หรือเปล่าขอมือหน่อย
อยู่ในกรมหรือเปล่า
เดี๋ยว โอ้ มีเหรียญไหมครับ กดเบอร์ก่อนนะครับ 1001 โอเค Let's go.
มันคือเพลงนี้เหรอ